เอาละครับมีโอกาสครับพี่หมอคณิต พี่หมอบุญมีอยู่ด้านล่างสองคน
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับ
อ้าวโดนหมัดครับ
แต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ
โอ้ยไม่ธรรมดาครับโอมา
นี่ครับหน้าแดงนะครับหนึ่งสยามครับเริ่มไม่มีรอยยิ้มแล้วครับเจอหมัดของโอมาเซเมตเข้าไป
มี โอมานี่สังเกตดีๆมีลูกตบมีลูกฟันนะครับดูครับแล้วกล้าต่อยนะครับเป๋ไปเป๋มาครับหนึ่งสยามเอ้า
โอ้โห
ชักยุ่งแล้วครับ มาพื้นที่มันจะโยกเยกโยกเยกหรือเปล่าครับเวทีมันเอียงแล้ว
แม่แข้งขาตอนนี้เริ่มจะเป๋ไปเป๋มาแล้วครับ
วัดไปเลยดีก็ผ่านไปไม่ดีเอาใหม่ สูสีสู้กันต่อครับ มานิ่งมากครับหน้าตาของโอมาดูครับกล้าออกนะครับแล้วยืนใกล้ๆครับ
แม่
มีลูกตบมีลูกงัดนะครับหมัดศอก เรียนรู้ศิลปะทั้งบรรยากาศสดๆแล้วเทปการแข่งขัน ไปบนเวทีกันต่อ มาดูไม่ใช่งานง่ายครับวันนี้ของหนึ่งสยาม ถ้าทรงนี้นี่แม่เคี้ยวโอมายากครับดูครับ เขายืนใกล้ๆนะครับมั่นใจนะครับดอกต่อดอกครับดูครับโอ้โห
อาจจะไม่มีจังหวะครับโอ้โหสายลำตัวครับ
มาดูครับโอ้โหกดซ้ายดังตุ๊บเลยครับ แล้วดูครับลูกศอกนี่นิ่งมากครับโอมาดูครับ ไม่มีถอยครับซ้ายเคาะชายกลัวจุกหรือเปล่าครับจุกหรือเปล่าแล้วครับดูสับศอกไปชายโครงตีซ้ายตีซ้าย2 เมตร3 เมตร4 เมตรเอ้า อยู่ไม่อยู่ครับต้องมุดหัวเลยครับ
แม่ยังกัดฟันสู้นะครับยังกัดฟันสู้โอ้โหแต่ว่าโดนลำตัวไปครับทางด้านของหนึ่งสยามครับไม่ดีครับทางด้านของโอมาเซเมนก็ลุยแหลกแล้วครับ
โอ้โหวันนี้ครับ วันนี้ครับ เจอโจทย์ใหญ่ตัดซ้ายทีหนึ่งชายโครง แม่ชักไม่ดีครับโอ้ยสุดเลยครับหนึ่งสยาม
หายใจไม่ทันเลยครับเจอเล่นงานลำตัวเข้าไปหลายครั้งนะครับ
ไหวหรือเปล่าครับยังไงก็ต้องนับถึง8ครับค่อยๆลุกขึ้นมาครับหนึ่งสยาม หายใจทันหรือเปล่าครับหนักมากครับโอมาแล้วกล้าเคาะนะครับ เคาะสีข้างเคาะลำตัวนี่ครับเคาะเอาดื้อๆนี่ครับดูครับ หนึ่งสยามจะไปเป็นหรือเปล่าครับ คิดได้แต่ว่าตัวแข็งไปแล้วโอ้
โอ้โหไม่ไหวครับเข่าลูกนี้ครับเข่าซ้ายครับเต็ม
ย จบเลยครับวันนี้สายโหดอีกแล้วครับ ดุมากมากตัดสีข้างนี่ครับ โอ้โหศอกปักเข้าไปชายโครงแล้วแทงด้วยครับ2 เมตร3 เมตร ลากว่า4 เมตรครับโอ้โหกดก็5 เมตรครับครึ่งแข้งครึ่งเข่า มาพยายามจะกัดฟันบวกครับแต่ว่าสุดจะทนนะครับ แม่ต่อยเป็นครับนี่ลูกนี้ตบซ้ายครับเรียบร้อยครับเข้ากระดงคาง
นี่เป็นนับแรกนะครับที่โดนเข้าไปนะครับหนึ่งสยามครับ ก็หายใจไม่ทันเลยครับ ลงไปให้กรรมการนับ8ก่อน พอลุกขึ้นมานี้ทางด้านของโอมาเซเมนนี่ก็ถล่มลำตัวเลยครับทั้งเข่าทั้งหมัด ก็พยายามจะฝืนยืนสู้เลยครับหนึ่งสยามโอ้โหแต่ว่าโดนลูกนี้ไปครับเรียมเหลือทนเลยครับ
มามุมนี้ทีมตัดต่อปักเดียวครับดูครับสกรูถอยหลังแล้ว ได้จังหวะ แต่งตัวครับแล้วก็ยัดด้วยซ้ายแรงๆครับ โอ้โหทีเดียวล่าเหลี่ยม